โอเคครับก็ ตอนนี้ วันเสาร์ที่สองเดือนตุลาคมนะครับ ในตอนสิบโมงเนี่ย เอ่อ dungeon ได้ spawn ขึ้นมาแล้วนะ ก็ เราจะลองมาเล่นกัน เดี๋ยวจะหาตีแถวนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค ดูโอเคครับ ตอนนี้เราได้ตีแล้วนะ เวลา เวลาจะไปก็คือ ไปเพื่อนนะไปแตะไปตรงนี้นะ โอเคนะ แล้วก็รอ warp รอ warp อย่างเดียวเลย รอ warp รอ warp นี่ก็คือครั้งแรกของผมกันนะ เป็นอาทิตย์หลังจากที่มันอัปเดตมา น่าจะมีความยากขึ้นกว่าอาทิตย์แรกนะ โอเค เราเข้ามาในเกมกันละ ดูซิจะเป็นยังไง รอบแรกจะผ่านหรือเปล่า หุ้ย เรามาอยู่ในเกมแล้ว มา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  ดูเพื่อนกัน ดีจัง อืม ฟาร์มเงินดีกว่านะ เพื่อนระวังแล้ว โอเค งั้นเราฟาร์มเงินนะ ฟาร์มเงินกัน เลือด wave แรกสี่ร้อย โอเค คนนี้ไม่มี orb ด้วย เออ จะไหวไหมเนี่ย อุ้ย โอเค ไหวอยู่ ไหวอยู่ กูจะไม่ไหวแล้วละ มันจะยากกว่าช่วงแรกที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ เลือดบอสเท่าไหร่ เจ็ด ไหวไหมเนี่ย พี่ไหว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  ผมยังไม่ได้รีวิวนารูโตะเลยนะ ผมอัดคลิปไปบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวเต็ม เล็งสตองเก็ตไว้เนี่ย เลือดอึดมาก โอเค ไหว มา เงินทันพันห้าไหม พันห้า ทันอยู่ เออ มา ต่อไปก็ อัพไปอีกขั้นหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเลือดพวกนี้ยี่สิบห้า <laughs> เลือดยี่ห้าโอ้ เสียชื่อบอสตัวเมื่อกี้หมด บอสเลือดกี่ล้านเมื่อกี้ เอ้ยกี่หมื่น โอ้ เคเคไหวไหวไหว พันห้า อ่ะเราต้องฟาร์มเงินก่อนดีกว่า ช่วงฟาร์มเงินละ ฟาร์มเงินก่อน ฟาร์มเงิน ช่วงที่มันง่ายๆเลยช่วงฟาร์มเงินของเราอะโอ้ เรือสองหมื่นอะไรครับเนี่ย เราน่าจะไหวนะ เราตีเก้าพัน แต่ หกวีเก้าพัน โอเคโอเค wave ที่เก้าจะ wave ที่เก้าแล้ว จะ wave ที่เก้าแล้ว เก็บเงินก่อน ช่วงนี้น่าจะง่ายอยู่นะ ง่ายเลยแหละ เออ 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 มีบอสเลือดสี่แสนโอเค ไม่ง่ายละ มีคนบัฟไหม mini boss สองตัว ตัวละสี่แสน โอ้โห ขออโปมาอีกคันหนึ่งนะ เฮ้ย เบจิโต้ เบจิโต้ก็มา อ่ะ เราอัพอีก อัพไปอีกหนึ่งคัน โอ้ น่าจะอัพได้อีกสองสามคันสำหรับบูมา ต่อไปแสนหนึ่ง แสนหนึ่งเลยเหรอ เยอะเกิน โอ้โห เบจิโต้ โอ้โห พี่ดอทเลือดตัวนี้ประมาณ สี่ห้าแสนเหรอ ไม่หลักล้านเลยนี่ ใช่ล้านเลย เราบัฟให้เพื่อนดีกว่า เฮ้ยมอส moonwalk <laughs> บอส moonwalk ได้ ดีก็เท่เห็นไงนะ skill ตัวไหนวะ เดี๋ยวรอ buff พวกนี้หายก่อน เดี๋ยวผมจะ buff อีกทีนึงผมว่าผมวางผิด ผมลืมอัพบูมมาเลย เออช่างมันเถอะ ไม่ทันละโทโดโรกิหน่อย มี max unit นะครับ ระวังกันด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเอามาวางอย่างนี้ มัน โอ้โห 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 อือหือ เอาละ ผมจะกดได้ไหมว่าพวกนี้มันบัง สี่ ห้า อึบ โอ้แหลกเลย แหลก สวยละ จะไหวเนี่ยผม อือหือ อือหือ โอเค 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 มา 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 ไหว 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 ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เรามีตัวแบกแล้ว เรา buff ให้เพื่อนอย่างเดียวตอนนี้มาเราเราจะคอย buff ให้เพื่อนนะ บอสมายังวะ โอ้ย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 กดผิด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 ไม่นะ อ๋อเราโดนหลับ อืม ถึงว่า แม็กยูนิตด้วยสวยละ โอ้ยหลับด้วย อันนี้ผมไม่รู้เลย แหลก อ่าชนะ สวยนี่อะไรเราย่อแคปซูลแล้วก็ <laughs> ฮอกไอเส้น มา โอ้โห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  สวยงามปาจิงโกะ มาเราจะเล่นรอบสองต่อเลย
Three, two, one, go!
โอเค รอบสองจบ แบบ easy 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 แล้วย่อแคปซูล ไอเซน อีกร่างหนึ่ง สองร่าง งะโอเค ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายแล้วครับเมื่อเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย